สิ่งของจำเป็นในการมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลมีหยังแหน่ เดี๋ยวมาฟังในคลิปนี้พร้อมกันเลยครับผม สำหรับสิ่งของที่มันจำเป็นในการมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลมีหยังแหน่ ผมเคยเฮ็ดคลิปลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าพี่น้องก็ทักมาหาหลายคนเลยครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ บางข้อความผมก็บ่ได้อ่านนะครับ ก็เดี๋ยวสิมาสรุปให้ฟังอีกรอบนึงเนาะครับ ว่ามีหยังแหน่เนาะครับ สิ่งของที่มันจำเป็นที่สุดในการมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลก็คือ หนึ่ง ยารักษาโรคครับพี่น้อง ยานี่คือสำคัญมากๆ เลยนะครับ สำหรับการมาอยู่มากินมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเนาะครับ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่างเนาะครับ คือยานี่ให้เอามาหลายๆ เลยนะครับ ซื้อมาเป็น 4,000 5,000 เงินพู้นล่ะครับพี่น้อง เตรียมมาไว้เลยเนาะครับ เพราะว่าเฮามาอยู่นี่หลายปีเนาะครับ บ้านเขามันบ่คือบ้านเฮาเนาะครับ มาอยู่มากินอยู่นี่ ยามันหายากเนาะครับ บ่คือบ้านเฮา สอง คือหม้อหุงข้าวครับพี่น้อง หม้อหุงข้าวก็ให้เอามาอันน้อยๆ บ่ต้องเอามาอันใหญ่ครับ เพราะหิ้วสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาเอามาอันใหญ่มันก็สิกินพื้นที่เฮาหลายเนาะครับ เพราะว่าเฮาจะได้จัดเตรียมกระเป๋าได้ถือจั่งซี้นะครับ เอาพอมาได้หุงกินพอประทังชีวิตไปมื้อๆ ไปจั่งซี้นะครับพี่น้อง บางเทื่อนี่เฮาบ่รู้ดอกว่าหน้างานเฮามานี่เฮาสิถืกงานแบบใด หน้างานแบบใด มาพ้อคนน้อยหลายส่ำใดจั่งซี้นะครับ บางคนมาก็มาถืก มาได้อยู่นำกันหลายๆ คนมันก็ดีไปนะครับ แต่ว่าก็อย่าไปพึ่งน้ำบ่อหน้านะครับ ให้เตรียมมาก่อนเนาะครับ แต่ว่าบางคนนี่ดวงบ่ดี มาตกได้อยู่ผู้เดียวจั่งซี้ มันสิลำบากครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มี เฮาบ่เตรียมมาจั่งซี้นะครับ เพราะว่าปากท้องเฮาก็ต้องกินไปนำจั่งซี้นะครับ ส่ำซาเงินเดือนออกค่อยได้ไปหาซื้อใหม่จั่งซี้นะครับ สาม พวกเสื้อผ้าใส่ชุดเฮ็ดงานพวกเฮานี่แหละครับพี่น้อง ก็บ่ต้องเตรียมมาหลายเนาะครับ ประมาณจักสี่ห้าชุดเนาะครับ ไว้ถ้าใส่เฮ็ดการเฮ็ดงานเฮานี่นะครับ บ่ต้องเอาตัวดีๆ มานะครับ เอาชุดใส่เฮ็ดเวียกเฮานั่นล่ะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเที่ยวไปหยังเนาะครับ มาเฮ็ดงาน มาเฮ็ดงานหาเงินจั่งซี้นะครับ บ่ต้องเอาเสื้อผ้าตัวดีๆ มาเนาะครับ เพราะว่าใส่ไปมันก็เปื้อนอยู่แล้วนะครับ สี่ก็คือพวกข้าวสารอาหารแห้งอิหยังต่างๆ นะครับ บ่ว่าจะเป็นมาม่า ปลากระป๋อง เอามาพอสมควรนะครับ พวกข้าวสารอาหารแห้งมีขายอยู่แล้วอยู่ช็อปไทย บ่ต้องเอามาครับ อันนี้ แต่ว่าพวกมาม่า ปลากระป๋องนี่ก็เอามาอย่างละแพ็คก็พอครับ เพราะว่าพอได้ประทังชีวิตไปก่อน ซามเงินเดือนออกซี้นะครับ สำหรับขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พวกของแห้ง ถ้าบ่จำเป็นบ่แนะนำให้เอามาเนาะครับ ถ้าเป็นพวกใบบักกูด ใบบักนาวอิหยังต่างๆ ที่มันเป็นของสดนี่ บ่ให้เอามา บ่ต้องเอามาเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอยู่นี่มันมีขาย มันมีขายอยู่แล้วในช็อปไทยนะครับ นั่นนะครับ มันมีเคสออกมาแล้ว เขามาตรวจพ้ออยู่สนามบิน แล้วก็ เขาก็ให้กลับทันทีนะครับ กลับประเทศไทยทันทีนะครับ เนี่ยนะครับ คือเข้าใจเนาะครับว่าเฮาอยากเตรียมของอยู่ของกินเฮามา เพื่อว่าเฮาสิบ่ได้ซื้อบ่ได้หยังซี้นะครับ มันเป็นกฎข้อห้ามของเขา คือบ่ต้องเอามาดีที่สุดเนาะครับ มันสิเสียดายเวลาเสียโอกาสเฮากว่าเฮาสิได้มาเนาะครับ ถ้าเขาตรวจพ้ออยู่สนามบิน ได้กลับบ้านทันทีเด้อครับ แล้วก็พวกหมอนผ้าห่มอิหยังต่างๆ บ่ต้องเอามา นายจ้างเขามีให้อยู่แล้วครับ แล้วก็พวกของใช้ส่วนตัวอิหยังต่างๆ เฮาล่ะครับ ก็เตรียมมาเนาะครับ ของหมู่นี้ก็เอาใส่กระเป๋าโหลดขึ้นเครื่องเนาะครับ แล้วก็มีหยังแหน่ พาวเวอร์แบงก์ก็ห้ามเกิน 20,000 แอมป์ครับพี่น้อง เตรียมมานะครับ ไฟฉาย ไว้ส่อง ไว้ถ้าแยง หามันเกิดเหตุฉุกเฉินหยังต่างๆ ขึ้นมานะครับ ไฟแช็กก็เอามาได้อันหนึ่ง แต่ว่าก็เอาติดตัวขึ้นไปขึ้นเครื่องนำ ห้ามเอาลงใต้เครื่องครับพี่น้อง พวกปัตตาเลี่ยน กรรไกรตัดผม กรรไกรตัด กรรไกรซอย อิหยังต่างๆ เกี่ยวกับการตัดผมอะ เอามาได้ครับ อันนี้ก็มีคนถามเข้ามาเรื่อยๆ เนาะครับ เอามาได้ ส่วนตัวผมก็เอามาคือกันครับ แต่ว่าห้ามเอาขึ้นเครื่องนะครับ ให้โหลดใต้เครื่องใส่กระเป๋าเดินทางเฮานั่นล่ะครับ เอามาได้ อุปกรณ์หาอยู่หากินเฮาครับพี่น้อง <laughs> ขาดบ่ได้ครับผม ก็มีประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีคำถามมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้นะครับ ผมสิไปตอบให้เนาะครับ นั่นแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องศึกษากฎระเบียบต่างๆ กฎบ้านเมืองเขานะครับ ก่อนที่เฮาสิมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะครับ เฮาต้องศึกษาก่อน บ่แม่นสักแต่สิมาอย่างเดียวนะครับ เป็นกำลังใจให้คนใหม่ที่กำลังสิบินมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลทุกคนนะครับ ก็กว่าสิได้มานี่มันยากลำบากส่ำใด ถ้าได้มาแล้วนี่เฮาต้องฟ้าวเก็บฟ้าวหาเอานะครับ ฟ้าวหอบเงินล้านกลับเมือบ้านเฮานะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจยศสกลให้นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์เนื้อหาคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไป สวัสดีครับ